In about thirty seconds, that horizon is gonna turn black as the most dangerous killing machines in the universe rise up over it. I can tell you ain't the type of lad that fancies being important or valuable, but you don't get to decide that. You and my pilot are the most important Marines we have, and right now, get your ass out of here. Go!
โอ้ โอ้ ฮัลโหลสวัสดีครับเอ่อ Alien Colonial Marine อีกแล้วนะครับ ก็ <coughs> part นี้ part ที่เท่าไหร่แล้ว part ที่แปดแล้วปะผมไม่ได้ทำกี่เดือนละ ไม่ได้ทำนานเท่าไหร่ละเอ่อหลายอาทิตย์อยู่นะ เดี๋ยวนะผมกำลังงงกับ Field of View อยู่ มันปรับให้เองอะยังไม่ได้ปรับอะไรเลยอะโอ้ยเกม ตอนแรกผม Field of View ผมยาวมากนะ แต่ว่ามันสั้นนะโอเคช่างมัน เอาว่าเราไปกันเถอะ ตอนนี้เราอยู่ใน mission ที่ชื่อว่า Hope Edley นะครับ เอ้ย ไอ Hope Hidley อะไรสักอย่างช่างแม่งเถอะ มาเราไปดีกว่าเอ่อเอ้ย อาจจะมึนๆหน่อยนะ เพราะผมไม่ได้ทำหลายวันแล้วครับ ทำเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ก็มึนๆบ้างครับ ผมก็อาจจะมึนบ้างนะ เพราะว่าไม่ได้ทำประมาณหลายวันหลายอาทิตย์แล้วครับ ก็มันอาจจะมีแบบอะไรอ่ะ แบบมีมึนๆบ้าง มึนๆบ้างเล็กน้อยนะ เพราะว่า เอ่อ เนื่องจากว่าไม่ว่างอย่างแรงนะครับ
Move, move! Everyone get into operation!
ก็อีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวใกล้เดี๋ยว เอ่อ ก็จะจบแล้วนะครับ ไอ้ mission ตัวนี้
They're behind us!
เกาะ ล้านไอ้เกาะไปไหนวะ
Marines, get moving! I want every inch of these streets covered for an attack from any direction!
แล้วเป็นเกม ภาคเดียวที่มองไม่เห็น
Winter, grab the sentries and drop them in the streets!
ตีนตัวเองอะแย่ มา
Winner, on me! Nothing gets through!
Need about twenty more seconds on this door. Keep up the fire!
ยิงต่อไป กดอะไรเปิดไฟฉายวะ ขอกด X แม่งลืมปุ่ม โอ้ย ผมคนลืมปุ่มง่ายอย่างนี้เหรอ ขี้โม้น่ะ เราก็ปล่อยให้ปืนมันยิงไปนะครับ เราไม่เกี่ยวนะครับ ปืนมันก็โหดอยู่แล้ว ไปเราเข้าไปข้างในนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ข้างในแล้วครับ ถ้าเสียงผมแปลกๆ ไป
If you're holding a motion tracker, keep your face glued to it!
อ่า
Call out all positions! Head into ops and find anyone still alive inside.
หาผู้รอดชีวิตทั้งหมดที่อยู่ในนี้ แป๊บนะ ผมจำได้ว่าเหมือนจะมีเกาะอยู่แถวนี้ ตอนนี้ผมก็ปิดเทอมแล้วนะครับ แต่ว่าอาจยังอยากทำงานอยู่ครับ อยากอยากทำ YouTube อยู่แต่ว่าต้องไปทำงานหาตังค์เพิ่มนะครับ เพื่อที่ว่ามาอัปเกรดคอมครับ แต่ไอเนี้ยมันอยู่ในหนังนั้นเนี่ย ผมเคยดูเสียงปืนพกมาจากไหนวะ เอาละเมื่อกี้ครูเขาสั่งเรามาว่าให้อ่าไปหาผู้รอดชีวิตทั้งหมดมานะครับ ผู้รอดชีวิตทั้งหมดที่มีอยู่ในนี้นะครับ ซึ่งไอโอเนียลมึงไม่ได้ไปกับกูใช่ไหม โอเค ไม่เป็นไร ไอโอเนียลไม่ได้ไปกับเรานะครับ เราต้องไปคนเดียว เราต้องไปต่างหากเอ้ยเพื่อน โน่เพื่อนกลายเป็นก้อนเนื้อไปแล้ว ผมยังไม่หายป่วยดีครับ เพราะว่าผมยังไม่หายป่วยดีเอ้ยมึงมึงผมยังไม่ได้หายป่วยดีครับ อาจจะมีไอบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยว่าผมอยากลงคลิปไง เออ อยากลงคลิป แล้วก็ เอ่อ ผมอยากลงคลิปเหมือนกันอะไม่รู้ผมจะพูดยังไงเหมือนกันก็อยากลงคลิปให้มันจบไปครับ เพราะว่ามันใกล้จะจบแล้วอะ จี จี ยุคเนี้ยผมไม่ได้แตะคอมเป็นอาทิตย์แล้วมั้งครับ เพราะว่าเนื่องด้วยว่าผมไม่ค่อยว่างครับ ไม่ค่อยว่างด้วยเหรอครับ ไม่ค่อยว่าง เอาจริงๆว่างครับ แต่ว่าขี้เกียจเล่นเฉยๆเอ่อ
Kill them all!
แม่งตายเหี้ย
I won't give up on you.
I will give up on you ขึ้นมาเร็ว
We're gonna take care of you.
มึงนี่เป็น เป็น เป็นเหี้ยอะไรสัตว์ เป็นเหี้ยอะไรสัตว์ เป็นเหี้ยอะไร เป็นเหี้ยอะไร เป็นเหี้ยอะไร
Thanks!
เป็นเหี้ยอะไรสัตว์
They look pissed.
อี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  มันไม่ช่วยกันเลยอะ เป็นเหี้ยอะไรสัตว์เป็นเหี้ยอะไรสัตว์ ขออภัยคำหยาบด้วยครับเพราะว่า ไม่ได้เล่นบ่อยขนาดนั้นเพราะว่าเพิ่งกลับมาเล่นได้ไม่กี่วันครับ นึกว่าค่อนข้างแก่แล้ว เป็นเป็นควยอะไร อ๋อหมดแล้วยัง
Let's do this!
เป็นเหี้ยอะไรสัตว์เป็นควยอะไร นะครับเราก็เอา พวกมารีนพวกนี้นะครับพวกอ่าทหารนะครับกลับไปยังกลับไปหาเอ่อ
Kill them all!
ครูซนะครับ กลับไปหาหมวด ซึ่งทางกลับอยู่ไหนไม่รู้ บางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในเกมมันก็เกี่ยวข้องกับหนังนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมาได้ยังไง มันก็จะแบบเป็น Easter egg พวกเล็กๆน้อยๆนะครับเช่นไอ้ระเบิดเนี่ยมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีไหมที่รู้ ช่างแม่งไม่สนจะเล่นเกมนะฮะ มีกันกี่คนอะ ไอหานี่น่าจะตาย
All right, guys, head to the vehicle bay. That's our new op center.
หรือเปล่า
And watch the damn roofs.
นี่ตายปะไม่ตายมีชีวิตอยู่ อะไรมันให้เราไปไหนไปโน่น มันให้เราไปเอ่อโรงเก็บรถ เขาให้เราไปโรงเก็บรถอะ ก็ค่อยๆเดินไปแล้วกัน ไม่ต้องรีบ อ๋อตรงนี้นะครับมันจะเป็นเอ่อ พวกเอเลี่ยนเป็นล้านเลยนะครับแล้วผมก็ ครูโทรมาว้าว
My tracker is getting lit up here.
โอเคครับ เมื่อกี้ไม่มีอะไรก็เอ่อเมื่อกี้ครูโทรมา
You better get ready for this shit. The windows.
ครูโทรมาก็ ครูโทรมาก็
Eyes on the catwalk!
เอ่อมาถามว่างานเสร็จหรือยังผมบอกทำไม่ทัน มันทำไม่ทันน่ะว่าแบบพฤติกรรมก็ต้องทำนู่นก็ต้องทำนี่ก็ต้องทำทำหมดทุกอย่างครับนี่เป็นกลุ่ม มฤตยูอะไรครับเนี่ย
The weld isn't holding!
เหี้ยอะไรตัด
They're breaking through the doors!
ไอ้ get out
Eyes to the sky, people! They are coming in through the ceiling vent!
ขอเพื่อนล็อกก็เพื่อนก็ส่งหนังสือไปแล้วผมก็ทำไม่ทันเรียบร้อยครับ
Check the walls! The vents!
Eyes on the catwalk!
ติดศูนย์ไม่เป็นไรครับ แต่ว่า พฤติกรรมผ่านโอเค ช่างเรื่องการเรียนก่อนครับ ตอนนี้เราโฟกัสเรื่อง เรียนเรียนเมื่อไหร่ก็ได้แต่เกมอ่ะเราต้องเรียนตอนนี้ มันยิงจากข้างบนเลย แล้วเกมแม่งก็มืดมืด
Damn it, they're rushing my position!
มันมาทางเอ่อที่ของมันละของเราแล้ว โอ้ยไอ้เหี้ยเนี่ย
Still standing.
ไปเรียนตะเกียไม่ไม่ไม่อ่า
They're coming up through the tunnel!
มีตะเกียไม่ไฟเราเอ้ย
Xeno's on the cat. Damn it, they're rushing my position!
อยู่ตามทำไม ไม่เป็นไร เฮ้ย ดีจังวะ เราต้องยื้อไว้นะตรงนี้ ยังดีนะที่มีกระสุนอยู่ โอ้โอ้ยแหลก แหลกโหลดฉากนะครับ โอเค เก็บกระสุนแล้วก็รีบไปนะครับ โอเค
Get Reed in the dropship. Is she still at ops?
She's not here.
อ่า
Sorry, sir?
I sent Reed with Hicks in an A P C out of the colony. You did what?
ยังแปลได้ไม่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เอาจริงผมอยากแปลแหละแต่ว่า เอ่อ สมองทำงานไม่ทันครับ ตรงนี้ผมต้องสู้อ่ะ ต้องสู้ก็จะรอด
What the hell is that?
เหี้ยอะไรวะน่ะ ยิงไปที่ไอ้ยิงไปที่ไอ้นั่นเร็ว ตรงนี้เอาป้อมปืนไปด้วยดีกว่า โอ้ย โอ้ยจะตาย อะไรแบบนี้อะไรแบบนี้ ต้องเล่นแบบนี้ไอ้ตัวเนี้ย ผมลองข้ามมาหลายวิธีแล้วไม่เล่นอยู่ละ โอ้ย ผมก็รู้นะว่าไอ้หัวมันอะยิงไม่ยิงไม่ยิงไม่ตาย โอ้ยด่าง ตายตายไปดิเออเออเออ อี คำหยาบไม่จะไม่ติดเหลืองง่ายๆหรอกมั้งครับ ก็ไม่แน่ใจ เราต้องไปที่ drop pad นะครับ drop pad นี่ก็น่าจะเป็นเอ่อ ลานลานจอดลานยานบินอะไรมั้งครับนั่นอะไรอ่ะ น่าจะเป็นแบบยะอ่า ลานบินอะไรสักอย่างครับ ก็น่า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 จะเป็นประมาณนั้น แล้วพวกมึงไม่ไปกันแล้วเกมบั๊กหรือไงฮัลโหล ฟังครับเกม เกมอ้วน แล้วบูทมึงไม่โหลดกระสุนวะ กระสุน แล้วเสียงอะไรตรงนั้นครับ ครับอันนี้น่าจะเป็นซากยานซาลาโก้นะครับยานซาลาโก้กับ ยู เอส เอส อ่า
Get that bird in the air!
Sulaco Actual need just a minute to prep for flight here. I need someone to disconnect the fuel line.
Winner, you heard the lady! I got you, Raider!
ได้ยินที่นายหญิงสั่งแล้วไหม อ่ารับทราบ น่าจะแปลเป็นประมาณนี้ครับเท่าที่ แปลออก บางคำผมแปลไม่ทันจริงๆครับเพราะว่า สมองไม่ทำงานช้า ไม่ได้อยากโทษร่างกายแต่ว่ามันจำเป็นจริงๆมึงคุ้มกันกูด้วยไอ้พวกโง่ไอ้พวก เอ ไอ กระจอก
Watch my six, reloading!
A few more seconds, gentlemen.
เนี่ยส่วนมากบอทแม่งก็จะแบบอะไร อ่ะ
Let's do less of that.
เนี่ยบอทมันบอทมันไม่ช่วยอ่ะ
I'm out, I'm out, cover me!
อุ้ย โอ้ โอ้ไอ้บอทเวน ว้าว Amazing นะครับ เล่นใหม่ เดี๋ยว
Get that bird in the air!
Sulaco Actual need just a minute to prep for flight here. I need someone to disconnect the fuel line.
Winner, you heard the lady.
เราสามารถ
I got you, Raider.
ทำได้เลยนะครับ ตอนนี้ แล้วแบบแอนิเมชันแม่งอ้วนอ่ะ แม่งช้า แม่งทำงานช้า เติม เอ่อ เครื่องบินเติมเชื้อเพลิงเสร็จแล้วนะครับ เราต้อง
Cover me, reloading!
เอาสายนี่ออกนะครับ ถ้าไม่เอาออก เราจะบินไม่ได้นะครับ โอเค เราต้องอันสุดท้ายแล้วนะครับ มันอยู่ข้างหลังผมเต็มเลย
All right, this is Raider six five.
นี่ไงมันไม่ช่วยผมเลยอะ
All systems checked.
พวก เอ ไอ พวกเนี้ย
Cover your ears.
โอเค มันจะช่วยเรายิง เล็กน้อยไหม ช่วย ช่วยได้เยอะเลยแหละ บางที เอ ไอ มันก็เออเออโง่ๆนะเกมเก่าแล้วอะเกมมันก็เก่าแล้วนะครับ ทำใจเกมมันเก่าแล้วเนื่องด้วยว่าโค้ดอะไรหลายๆอย่างอาจจะแบบไม่มีโค้ดมาก่อนแล้วว่าเกมนี้มันก็โคตรโคตรของโคตรเก่าครับแบบเป็นปีเท่าที่ควรเกมมันก็ได้ของมันนั่นแหละ
Sulaco Actual, this is Raider six five. My grid reads clear and I have no visual on any remaining hostiles. Permission to come in for landing and showcase a plethora of sick dance moves, over.
Raider six five, you got the go-ahead for landing on Drop Pad West and cleared weapons hot on dance moves, actual out.
โอเค นะครับ เรา ก
Looks like you'll fit right in, you insubordinate son of a bitch.
็ ดูคัสซีนไป นะครับ
You didn't specify which direction to drive the A P C, sir.
So, how are you alive, if you don't mind too much my asking? What happened on Fury one six one?
Guess we're skipping the softball questions. We left L V four twenty-six and sent out a distress call. A call you all responded to. Near Fury, the ship went into alert, and I was pulled out of cryo as the ranking and only Marine. The ship was on alert because Michael Weyland's P M Cs illegally boarded the ship. The four cryopods ejected safely, but I obviously wasn't in mine.
So, whose body was in your cryotube?
That's a longer story. I care about one thing, taking these guys down. That's all I got left, guys.
Let's get to it.
Floor is yours, sir.
We're all Colonial Marines here. I wake up in the morning thanking baby Jesus for every day I'm in the Corps. So I'm gonna be good goddamned if I let Weyland Yutani take that away from me. Now, we don't have an F T L ship to get all of us back off planet. But they do. How long we got before the last boat comes in?
Comes in tonight. They're packing up for good. We take this ship or we don't leave. It's the only chance we're gonna get.
I have sixty-three active United States Colonial Marines, and we're gonna take that facility. And then we're gonna take that ship. And we're gonna get everything we can to take this company and Michael Weyland down for all the shit they've put us through and taken from us. Hoorah to ashes, O'Neill.
Hoorah, Captain.
For the Marines we lost, guys!
จบนะครับ อาจจะแปลได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ก็ตามน้ำกันไปนะครับ เพราะว่า ก็ผมไม่ได้ลงคลิปมาประมาณหลายอาทิตย์อยู่นะครับ ก็ตามที่พูดไปนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยว part หน้าใหม่นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย